เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเห็นเอกสารวิเคราะห์การเทรดทองคำของพวกมือโปรเนี่ยแล้วรู้สึกเหมือนกำลังอ่านภาษาที่เข้าใจยากๆ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาลองทำภารกิจถอดรหัสเอกสารฉบับจริงจากเมืองไทยกันดู ว่าเบื้องหลังตัวเลขแล้วก็ศัพท์เทคนิคพวกเนี้ยพวกเขากำลังคิดอะไรกันอยู่ นี่เลยครับ นี่คือตัวอย่างจากเอกสารที่เราจะมาดูกัน W A V C S T O แปดสิบ Bullish Crab ดูเผินๆแล้วเนี่ยเหมือนเป็นรหัสลับของเทรดเดอร์เลยใช่ไหมครับ แต่ละคำเนี่ยมันมีความหมายเฉพาะที่ชี้นำการตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลย คำถามสำคัญเลยก็คือไอ้รหัสพวกเนี้ยมันนำไปสู่การตัดสินใจเทรดที่อาจจะมีมูลค่ามหาศาลได้ยังไง เอาละครับเรามาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อมๆ กันเลยดีกว่า เอาละครับ กุญแจดอกแรกเลยนะ ในการถอดรหัสนี้ก็คือ เราต้องทำความเข้าใจขอบเขตของสนามแข่งขันกันก่อน ซึ่งก็คือสิ่งที่มือโปรเขาเรียกกันว่าพื้นแล้วก็เพดานของราคานั่นเองครับ แนวคิดแรกเลยนะครับก็คือแนวรับหรือ support level ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะครับว่ามันก็คือพื้นนั่นแหละ พอราคาทองคำมันตกลงมาถึงระดับนี้ปุ๊บ มันมักจะหยุดแล้วก็เด้งกลับขึ้นไป เหมือนลูกบอลที่กระตกพื้นเลยครับ เพราะว่าตรงจุดนี้มีคนรอซื้ออยู่เยอะนั่นเอง ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจในบทวิเคราะห์นี้ก็คือ เขาไม่ได้มองพื้นแค่ชั้นเดียวนะครับ แต่มีการระบุแนวรับไว้หลายระดับเลย ตั้งแต่ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย ไปจนถึง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มันก็เหมือนกับการวางตาข่ายนิรภัยไว้หลาย ๆ ชั้น เผื่อว่าชั้นแรกรับไม่อยู่ ก็ยังมีชั้นต่อไปให้เราคอยจับตามอง พอมีพื้นแล้วแน่นอนว่าก็ต้องมีเพดานด้วย หรือที่เรียกว่าแนวต้าน หรือ resistance level ซึ่งมันทำงานตรงกันข้ามเลยครับ คือเป็นเพดานที่พอราคาพุ่งขึ้นไปชน ก็มักจะถูกตบกลับลงมา เพราะว่ามีคนจำนวนมากรอขายทำกำไรที่ระดับราคานั้นอยู่ และก็แน่นอนครับ เอกสารฉบับนี้ก็ได้ระบุเพดานสำคัญสำคัญเอาไว้เหมือนกัน สังเกตนะครับว่ามีตั้งแต่ ห้าพัน ห้าพันห้าสิบ ไปจนถึง ห้าพันหนึ่งร้อย เลย การกำหนดทั้งพื้นและเพดานแบบนี้ มันก็เหมือนกับการสร้างกรอบสนามแข่งขันขึ้นมา เพื่อให้นักเทรดรู้ว่าราคาควรจะวิ่งอยู่ตรงไหนนั่นเองครับ เอาละครับ พอเรารู้ขอบเขตของสนามแล้วนะ ทีนี้นะครับคือหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์เลย ที่นักวิเคราะห์จะเริ่มมองหาสัญญาณหรือรูปแบบเฉพาะที่มีชื่อเรียก และนี่ก็คือเบาะแสสำคัญที่สุดที่เราเจอครับ นี่เลยครับ ประโยคเด็ดที่สุด ประโยคสำคัญที่สุดจากเอกสารกำลังเกิด Pattern Harmonic Bullish Crab นี่แหละครับคือเบาะแสชิ้นใหญ่ที่สุดในภารกิจถอดรหัสของเรา มันคือชื่อของรูปแบบกราฟที่นักวิเคราะห์กำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดเลย แล้วคำว่า bullish เนี่ยมันหมายความว่าอะไรกันแน่ พูดกันแบบง่ายที่สุดเลยก็คือ bullish pattern เป็นสัญญาณที่บอกว่าราคามีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้น มันเป็นสัญญาณของฝั่งกระทิง หรือฝั่งที่มองว่าตลาดกำลังจะขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้พอเขาเจาะจงรูปแบบได้แล้วเนี่ย ข้อมูลทั้งหมดนี้มันจะไม่ใช่แค่ทฤษฎีบนกระดาษอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันจะถูกแปลออกมาเป็นแผนการเทรดที่ชัดเจน และนำไปปฏิบัติได้จริงทันที และนี่คือแผนที่ว่าครับ บทวิเคราะห์ให้ทางเลือกไว้ สอง ทางอย่างชัดเจนเลย ทางแรกเลยนะ ถ้าเชื่อในรูปแบบ bullish graph ที่บอกว่าราคากำลังจะขึ้น จุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อหรือ buy ก็คือช่วง สี่หมื่นเก้าร้อย ถึง สี่หมื่นแปดร้อยแปดสิบห้า แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากว่าราคามันดันวิ่งขึ้นไปชนเพดานแนวต้านซะก่อน จุดที่น่าขายหรือ short sell ซึ่งก็คือการเดิมพันว่าราคาจะตกลง ก็คือช่วง ห้าหมื่นสามสิบ ถึง ห้าหมื่นห้าสิบ เห็นไหมครับว่ารหัสลับมันถูกเปลี่ยนเป็นแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนแล้ว ทีนี้เพื่อให้มั่นใจในบทวิเคราะห์มากขึ้นไปอีก นักลงทุนมืออาชีพเขาก็มักจะมองหาเครื่องยืนยันอีกชั้นหนึ่งครับ นั่นก็คือการไปดูว่ารายใหญ่ หรือนักลงทุนสถาบันเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่ พวกเขาเห็นในสิ่งเดียวกับที่เราเห็นหรือเปล่า และนี่คือข้อมูลสำคัญที่ว่าครับ กองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในตลาดทองคำของโลก ได้เข้าซื้อทองคำสุทธิในเดือนมกราคมไป มากถึง สิบสี่จุดห้าสี่ ตัน โอ้โห นี่คือการเคลื่อนไหวของเงินทุนมหาศาลที่บอกอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ ลองมาดูรายละเอียดกันชัดๆนะครับ จะเห็นเลยว่าถึงจะมีวันที่ขายออกไปบ้าง อย่างวันที่ สาม มกราที่ขายไป ห้า ตันกว่าๆ แต่การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ๆ จริงๆ ในเดือนนี้ คือการเข้าซื้อ โดยเฉพาะวันที่ สิบเจ็ด ที่ซื้อเพิ่มไปกว่า สิบ ตัน แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ อีกเกือบ เจ็ด ตัน ซึ่งมันสอดคล้องกับมุมมองแบบ bullish ที่เราถอดรหัสมาได้เป๊ะๆเลย ถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นกระบวนการทั้งหมดแล้วนะครับ เรามาลองสรุปการเดินทางถอดรหัสของเรากันสักหน่อยดีกว่า ว่าเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง ก็คือเริ่มจากการวางกรอบสนามด้วยการหาแนวรับแนวต้าน จากนั้นก็มองหารูปแบบที่คุ้นเคยอย่าง bullish crab เพื่อหาสัญญาณ แล้วก็แปลงสัญญาณนั้นให้เป็นแผนการเทรดที่ชัดเจน พร้อมจุดเข้าซื้อขาย และสุดท้ายก็คือการตรวจสอบเทียบเคียงกับพฤติกรรมของรายใหญ่ในตลาดนั่นเอง และนั่นแหละครับภารกิจของเราสำเร็จแล้ว เราได้เปลี่ยนรหัสลับที่ดูเหมือนจะซับซ้อน ให้กลายเป็นกลยุทธ์การเทรดทองคำที่เข้าใจได้ แล้วก็มีเหตุมีผลรองรับครับ แต่ก่อนจะจากกันไปขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้อย่างนี้นะครับว่า ในเมื่อนักวิเคราะห์แทบทุกคนสามารถเห็นรูปแบบ bullish crab แบบเดียวกันได้หมด มันจะเป็นไปได้ไหมว่าการที่ทุกคนเห็นเหมือนกัน แล้วก็ทำเหมือนกัน มันจะกลายเป็นการสร้างอนาคตให้เกิดขึ้นจริงตามที่คาดการไว้เสียเอง แล้วพบกันใหม่ครับ